พัดลมอุตสาหกรรมกับการบำรุงรักษา การบำรุงรักษาพัดลมอุตสาหกรรมเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้พัดลมอุตสาหกรรมทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยืดอายุการใช้งาน มีขั้นตอนการบำรุงรักษาดังนี้ หนึ่ง ถอดปลั๊กพัดลมออกก่อนเสมอ สอง ตรวจสอบใบพัด เช็ดทำความสะอาดใบพัดช่องระบายอากาศ เพื่อป้องกันการสะสมของฝุ่นที่อาจทำให้มอเตอร์ร้อน สาม ตรวจสอบสายไฟ ปลั๊ก หากพบว่าสายไฟชำรุด ควรเปลี่ยนสายใหม่ทันที เพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร สี่ ตรวจสอบแรงสั่นสะเทือน หากพัดลมมีแรงสั่นสะเทือนที่ผิดปกติ ควรตรวจสอบและแก้ไข ทั้งนี้อายุการใช้งานของพัดลมอุตสาหกรรม ขึ้นอยู่กับการตรวจเช็คและบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้การใช้งานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น หากคุณกำลังมองหาพัดลมอุตสาหกรรมที่ทนทาน รองรับการใช้งานหนัก บำรุงรักษาง่าย ปรึกษาเรา ดีดีเวิร์คพลัส พร้อมช่วยคุณ